สวัสดีครับ ภาพที่ทุกคนน่าจะเห็นกันจนชินตาเลยนะครับ ตลอดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา คือภาพน้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ซึ่งหลายเสียงก็พูดตรงกันเลยว่า นี่คือสถานการณ์ที่หนักหน่วงที่สุด วิกฤตที่สุดในรอบ 25 ปี
ใช่ค่ะ
แล้วท่ามกลางความโกลาหลทั้งหมดเนี่ย มีคำศัพท์คำหนึ่งที่เราได้ยินบ่อยมากจากกรมชลประทาน คือปรากฏการณ์ฝน 300 ปี
อืม
ฟังแล้วก็ชวนสงสัยนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เมืองใหญ่อย่างหาดใหญ่ จมอยู่ใต้น้ำได้รุนแรงขนาดนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังของวิกฤตครั้งนี้กันครับ จากข้อมูลแล้วก็บทวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญหลายท่านเลย
ใช่เลยค่ะ จริง ๆ วันนี้เราอยากจะมาลองแกะกันดูทีละปมเลยนะคะ ว่าเบื้องหลังน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้มันมีอะไรซ้อนกันอยู่บ้าง เพราะผลกระทบมันมหาศาลมากจริง ๆ ไม่ใช่แค่ที่หาดใหญ่
ครับ
แต่มันกินพื้นที่ไปถึง 10 จังหวัดภาคใต้ มีผู้เดือดร้อนที่ประเมินกันไว้เนี่ยกว่าครึ่งล้านครัวเรือนเลยนะคะ เราจะมาคลี่ดูปัจจัยทั้งหมดตั้งแต่เรื่องพื้นที่สภาพอากาศไปจนถึงการรับมือ เพื่อให้เราเข้าใจภาพทั้งหมดจริง ๆ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
งั้นเรามาเริ่มปูภาพให้เห็นสเกลของปัญหากันก่อนดีกว่านะครับ ตัวเลขที่ออกมานี่น่าตกใจจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
มีการประเมินผู้เดือดร้อนใน 10 จังหวัดภาคใต้ไว้ที่ราวๆ 560,000 ถึง 700,000 ครัวเรือน
อืม
โดยเฉพาะที่สงขลานี่คือโดนหนักที่สุด คือท่วมครบทั้ง 16 อำเภอเลย กระทบไปกว่า 150,000 ครัวเรือน
หนักมากนะคะ
แล้วทางหอการค้าจังหวัดสงขลาก็ออกมาประเมินความเสียหายทางเศรษฐกิจเบื้องต้น ว่าอาจจะสูงถึง 500 ล้านบาท
โอ้โห
ซึ่งมันสะท้อนความรุนแรงได้ดีมาก แล้วก็พาเรากลับมาที่คำถามตั้งต้นเลย ไอ้คำว่าฝน 300 ปีที่เขาพูดกันเนี่ย ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ ใช่ฝนที่เคยตกเมื่อ 3 ศตวรรษก่อนหรือเปล่าครับ
เมื่อ 300 ปีที่แล้วนะคะ
อ๋อ ครับ
จริง ๆ แล้วมันเป็นศัพท์เทคนิคค่ะ เป็นศัพท์ทางสถิติอุทกวิทยาที่ใช้อธิบายปริมาณฝนที่ตกหนักแบบสุดขั้วจนมีโอกาสทางสถิติที่จะเกิดขึ้นได้น้อยมากๆ
น้อยขนาดไหนครับ
พูดง่ายๆก็คือ ในรอบ 300 ปีจะมีโอกาสเจอฝนหนักระดับนี้แค่ครั้งเดียว ซึ่งการที่หน่วยงานรัฐใช้คำนี้ก็เพื่อจะสื่อสารให้เห็นว่า ฝนครั้งนี้มันผิดปกติ และรุนแรงกว่าที่เคยเจอมามากแค่ไหน ถ้าเราดูตัวเลขจะยิ่งเห็นภาพชัดเลยค่ะ
ตัวเลขเป็นยังไงบ้างครับ
เอาเฉพาะวันที่ 21 พฤศจิกายนวันเดียวนะคะ ที่อำเภอหาดใหญ่ วัดปริมาณฝนได้สูงถึง 335 มิลลิเมตร
วันเดียว
วันเดียวค่ะ และถ้ารวมปริมาณฝนสะสมแค่ 3 วัน คือ 19 ถึง 21 พฤศจิกายน ตัวเลขพุ่งไปถึง 630 มิลลิเมตร
โห
เพื่อให้เห็นภาพเปรียบเทียบนะคะ น้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่ที่คนยังจำกันได้ดีเลย คือปี 2543 กับ 2553
ครับ 2 ปีนั้นหนักมาก
ที่ว่าหนักมาก ๆ และตอนนั้นปริมาณฝนสะสมสูงสุดยังอยู่ที่ 515 มิลลิเมตรเองค่ะ
โอ้โห ต่างกันเป็น100มิลลิเมตรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เท่ากับว่าครั้งนี้หนักกว่าครั้งที่ว่าหนักที่สุดแบบ คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยค่ะ มันคือสถิติใหม่ที่ทำลายสถิติเก่าแบบขาดลอยเลย ซึ่งตัวเลขนี้เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของปัจจัยทั้งหมดที่ตามมา
โอเคครับ พอเห็นภาพความรุนแรงแล้วเรามาลงลึกถึงสาเหตุกันดีกว่า จากข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญอย่างดรสนธิควัฒน์ท่านสรุปปัจจัยหลักๆ ไว้ 3 ข้อ ซึ่งข้อแรกเนี่ย ใครที่รู้จักหาดใหญ่ดีก็น่าจะพอเดาได้เลย คือเรื่องสภาพภูมิประเทศของเมืองครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าพูดถึงสาเหตุของน้ำท่วมหาดใหญ่ เรื่องภูมิศาสตร์นี้ต้องมาก่อนเสมอ ลองนึกภาพตามนะคะ หาดใหญ่มีลักษณะเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำคล้ายๆ กับแอ่งกระทะหรือชามอ่างเลย
แอ่งกระทะ
ใช่ค่ะ ที่มันจะไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลาทำให้น้ำจากทุกทิศทุกทางเนี่ยมันจะไหลมารวมกันที่นี่
เหมือนเป็นจุดนัดพบของน้ำเลยสินะครับ
ใช่เลยค่ะ เส้นเลือกหลักเลยคือคลองอู่ตะเภา
ครับ
ที่รับน้ำมหาศาลมาจากอำเภอสะเดาทางตอนใต้ แล้วก็ไหลผ่ากลางเมืองหาดใหญ่เลย
นั่นคือสายหลักที่ทุกคนรู้จักกันดี
ค่ะ แต่มันไม่ได้มีแค่นั้น ยังมีน้ำที่ไหลลงมาจากเขาคลองหง กับอำเภอนาหม่อมทางทิศตะวันออก มาลงที่คลองหวะ แล้วก็ไหลมาสมทบกับคลองอู่ตะเภาอีก
อือหือ
ยังไม่พอค่ะ ยังมีน้ำจากเทือกเขานครศรีธรรมราชที่ไหลลงคลองต่ำแล้วก็มาบรรจบที่คลองอู่ตะเภาอีกทีเหมือนกัน
โอ้โห เหมือนโดนทั้งจากใต้ จากตะวันออก แล้วก็จากทางเหนือด้วย เข้ามารวมกันในแอ่งกระทะใบนี้
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ และนั่นคือความเปราะบางทางภูมิศาสตร์โดยธรรมชาติของหาดใหญ่ ซึ่งในอดีตก็มีการพยายามแก้ไข ด้วยโครงการตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เรารู้จักกันในชื่อ คลองลอหนึ่ง
คลองภูมินาถดำริ
ใช่ค่ะ ที่ทำหน้าที่เป็นทางเบี่ยงน้ำหรือบายพาส ผ่านน้ำจากคลองอู่ตะเภาให้ไหลลงสู่ทะเลสาบได้เร็วขึ้น แต่ปัจจัยที่ซ้อนเข้ามาในยุคหลังคือการขยายตัวของเมืองอย่างรวดเร็วค่ะ
ครับ
คือพื้นที่เกษตรกรรม ป่าหรือที่ว่างที่เคยเป็นเหมือนฟองน้ำธรรมชาติคอยซับน้ำเนี่ย มันถูกแทนที่ด้วยคอนกรีต ตึกถนน พอฝนตกลงมา น้ำทั้งหมดเลย ไม่มีที่ไปไหน นอกจากไหลบ่าลงคลองอย่างรวดเร็วและรุนแรงกว่าในอดีตมาก
พอจะนึกภาพออกเลยครับ คือเรามีแอ่งกระทะโดยธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วเราก็เทคอนกรีตทับฟองน้ำที่เคยซับน้ำในแอ่งนั้นไปอีก
ถูกต้องค่ะ
พอเจอฝนระดับที่ไม่เคยเจอมาก่อน มันก็เลยกลายเป็นหายนะ ซึ่งนี่ก็นำมาสู่ปัจจัยที่ 2 พอดีเลย คือเรื่องของสภาพอากาศที่มันสุดขั้วขนาดนั้นได้ยังไง
ค่ะ ปัจจัยที่ 2 คือการผนึกกำลังกันของ 2 ปรากฏการณ์ทางสภาพอากาศพอดีเป๊ะเลย 1 คือ มวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมา ซึ่งมวลอากาศเย็นก้อนนี้ทำหน้าที่เหมือนกำแพง ที่กดให้ร่องมรสุมที่ปกติควรจะอยู่แถวภาคกลาง เคลื่อนตัวต่ำลงมาพาดผ่านภาคใต้แบบเต็มๆเลย
แล้วปัจจัยที่ 2 คืออะไรครับ
จังหวะเดียวกันนั่นเอง ประเทศไทยและภูมิภาคนี้ก็อยู่ในสภาวะลานีญาพอดีค่ะ
อ๋อ ลานิยา อธิบายลานิยาให้เข้าใจง่ายๆได้ไหมครับว่ามันทำงานยังไง
ได้เลยค่ะ เอาแบบง่ายที่สุดนะคะ ลานีญาก็คือภาวะที่อุณหภูมิน้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกมันเย็นกว่าปกติ ผลก็คือมันไปเปลี่ยนทิศทางลมทำให้ลมพัดเอาความชื้นมหาศาลจากมหาสมุทรมาสะสมตัวอยู่แถวบ้านเรา
ครับ
พูดอีกอย่างคือ ลานีญาเหมือนธรรมชาติมาหมุนปุ่มเพิ่มความชื้นในอากาศให้เราแบบสุดสเกลเลย
โอ้โห
พออากาศมันชุ่มไอน้ำแบบเต็มที่อยู่แล้ว เจอมวลอากาศเย็นจากจีนที่บอกว่าเป็นกำแพงกดลงมาอีกที มันก็เหมือนมีมือยักษ์มาบีบฟองน้ำที่ชุ่มน้ำจนโชก
ครับ
บีบลงมาตรงๆที่ภาคใต้ของไทย ผลลัพธ์ที่ได้จึงไม่ใช่แค่ฝนตกธรรมดา แต่มันคือการเทน้ำลงมาจากฟ้าแบบที่เราเห็นในสถิติ 630 มิลลิเมตรใน 3 วันนั่นแหละค่ะ
เป็นคำอธิบายที่เห็นภาพมาก แต่ทีนี้มันก็เกิดคำถามที่ค่อนข้างอ่อนไหวตามมานะครับ คือเรารู้อยู่แล้วว่าปีนี้เป็นปีลานิยา มีการคาดการณ์ว่าจะเกิดฝนตกหนัก
ค่ะ
ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่หลายคนในพื้นที่สงสัย ทำไมการรับมือถึงดูเหมือนว่ามีปัญหา นี่น่าจะเป็นปัจจัยที่ 3 ที่ดรสนธิชี้ไว้ใช่ไหมครับ เรื่องการบริหารจัดการ
ประเด็นนี้ซับซ้อนและน่าสนใจมากค่ะ มีการตั้งข้อสังเกตจากผู้เชี่ยวชาญหลายท่านเลยนะคะว่า การบริหารจัดการน้ำของไทยปีนี้โดยรวมอาจจะต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ
อืม
เพราะเราเห็นภาพน้ำท่วมหนักครบทุกภาคเลย ตั้งแต่เหนือกลางอีสานจนมาถึงใต้ ทั้งๆที่เราก็ทราบแนวโน้มของลานีญามาตั้งแต่ต้นปีค่ะ
ครับ
ในส่วนของหาดใหญ่เองต้องยอมรับว่ามีการแจ้งเตือนภัยผ่านระบบ cell broadcast ไปยังโทรศัพท์มือถือล่วงหน้า 1-2 วันจริง ประชาชนได้รับข้อความค่ะ
แต่ผมขอแย้งนิดหนึ่งนะครับ ในเมื่อผู้เชี่ยวชาญเองก็บอกว่า นี่คือฝน 300 ปี
ค่ะ
ซึ่งโดยนิยามแล้วมันคือเหตุการณ์ที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ในทางสถิติ และอยู่นอกเหนือการวางแผนปกติ การที่เราจะไปวิจารณ์ว่าการจัดการต่ำกว่ามาตรฐาน มันยุติธรรมแล้วหรอครับ ในเมื่อต้องเจอกับสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด
เป็นข้อโต้แย้งที่ยุติธรรมมากค่ะ และนี่คือหัวใจของประเด็นนี้เลย ไม่มีใครคาดหวังให้มีการรับมือที่สมบูรณ์แบบกับเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแน่นอนค่ะ ประเด็นที่ถูกวิจารณ์จึงไม่ใช่เรื่องของการป้องกันน้ำท่วมให้ได้100%เพราะมันอาจจะเป็นไปไม่ได้
ครับ
แต่การวิจารณ์เรื่องการจัดการในภาวะวิกฤต หรือ crisis response คือช่องว่างระหว่างการแจ้งเตือนกับการนำไปสู่การปฏิบัติจริง
อ๋อ
ซึ่งมีบทวิเคราะห์ของคุณสิรินันท์สุวรรณโมลี ที่ชี้ประเด็นนี้ได้น่าสนใจมาก
น่าสนใจอย่างไรครับ
คุณสิรินันท์ชี้ว่าการส่งข้อความเตือนภัยอย่างเดียว มันไม่เพียงพอที่จะทำให้คนตัดสินใจอพยพได้ทันทีค่ะ สิ่งที่ประชาชนต้องการจริง ๆ ในภาวะวิกฤตมี 3 อย่าง คือ 1. ความสามารถหรือ capability คือต้องรู้ว่าเมื่อได้รับสารแล้วต้องทำอะไรต่อ 1 2 3 2. กลไกรองรับหรือ support mechanism คือต้องรู้ว่าจะอพยพไปที่ไหน ใครจะมาช่วย มีศูนย์พักพิงที่พร้อมหรือไม่ และ 3. ทรัพยากร หรือ resources ซึ่งก็คือข้อมูลที่ชัดเจนพอให้ตัดสินใจ
อืม
เช่น ข้อความเตือนภัยที่ดีควรระบุกรอบเวลาที่ชัดเจน เช่น คาดว่าน้ำจะเริ่มเข้าท่วมพื้นที่เขตหนึ่งในอีก 3 ชั่วโมงเพื่อให้คนวางแผนได้
ไม่ใช่แค่บอกว่าให้เตรียมรับมือน้ำท่วมลอยๆ
ใช่ค่ะ อีกจุดที่สำคัญมากคือ หน่วยงานท้องถิ่นส่วนใหญ่จะมีแผนที่ระบุว่าใครมีหน้าที่อะไร แต่สิ่งที่มักจะขาดไปคือ ฉากทัศน์หรือ scenario ที่ซ้อมกันมาอย่างดี ว่าถ้าฝนตกหนักระดับนี้ ปริมาณน้ำในคลองสูงเท่านี้ จะต้องตัดสินใจทำอะไรและสั่งการอย่างไรเป็นขั้นตอนต่อไปค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือแผนที่มีอยู่บนกระดาษอาจจะใช้ไม่ได้จริงเมื่อเจอกับสถานการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อน ทีนี้มีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าทึ่งมาก คือผู้เชี่ยวชาญหลายท่านบอกว่าน้ำท่วมหาดใหญ่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
มันต่างจากน้ำท่วมใหญ่ครั้งก่อนๆที่คนหาดใหญ่เคยเจอมา มันต่างกันยังไงครับ
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ และเป็นบทวิเคราะห์จากผศ.ดร.สมพรช่วยอารี ที่ชี้ให้เห็นความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง คือถ้าเราย้อนไปดูน้ำท่วมใหญ่ในอดีต อย่างปี 2543 นะคะ รูปแบบหลักของมันคือน้ำหลาก
น้ำหลาก
คือน้ำป่าที่มาจากพื้นที่ต้นน้ำทางตอนใต้อย่างอำเภอสะเดา ไหลบ่าลงมาตามคลองอู่ตะเภา แล้วทะลักเข้าท่วมตัวเมือง ซึ่งคลองรอหนึ่งที่เราพูดถึงไปตอนต้น ก็ถูกออกแบบและสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาน้ำหลากลักษณะนี้โดยตรง
คือรีบตัดน้ำจากทางใต้ให้ลงทะเลไปก่อนจะเข้าเมือง
ใช่เลยค่ะ ถูกต้อง
แต่น้ำท่วมครั้งนี้ไม่ได้มาจากทางนั้นเหรอครับ
ไม่ใช่เลยค่ะศัตรูในครั้งนี้ไม่ได้มาทางเดิม ปัญหาของปี 2568 ไม่ได้มาจากน้ำที่ต้นน้ำ แต่มาจากฝนที่ตกกระหน่ำลงมากลางเมืองหาดใหญ่โดยตรง
โอ้โห
และมวลน้ำมหาศาลที่ไหลบ่าลงมาจากเขาคอหงส์ซึ่งอยู่ติดกับตัวเมืองทางทิศตะวันออก มันจึงเป็นปรากฏการณ์น้ำท่วมรูปแบบใหม่ที่หาดใหญ่ไม่เคยเจอในสเกลที่รุนแรงขนาดนี้มาก่อนค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ขอทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน แปลว่ากำแพงป้องกันน้ำท่วมริมคลองต่างๆ หรือแม้แต่คลองรอหนึ่งที่สร้างไว้เพื่อป้องกันน้ำจากข้างนอกเข้าเมือง มันแทบจะช่วยอะไรไม่ได้เลยในสถานการณ์นี้
ไม่ใช่แค่ช่วยไม่ได้นะคะ แต่สถานการณ์มันพลิกผันไปเลย มีการใช้คำเปรียบเทียบที่เห็นภาพ และน่าเศร้ามากว่า หาดใหญ่กลายเป็นเหมือนถาดที่มีขอบ
ถาดที่มีขอบ เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าแนวกำแพงกั้นน้ำริมคลองที่เคยสร้างไว้เพื่อป้องกันน้ำในคลองล้นตลิ่งเข้ามาในเมือง ครั้งนี้มันกลับทำหน้าที่ตรงกันข้าม คือกลายเป็นสิ่งที่ขังน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างบ้าคลั่งในเมืองเอาไว้ไม่ให้ระบายออกไปลงคลองได้ง่าย ๆ อย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่มันเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าขันมากเลยนะ
มันคือความจริงที่น่าเศร้าและเป็นบทเรียนราคาแพงมากค่ะ กำแพงที่เคยเป็นผู้พิทักษ์กลายเป็นผู้คุมขังในพริบตา ประกอบกับกายภาพของเมืองที่เต็มไปด้วยตึกและอาคาร กลายเป็นเขาวงกตที่กีดขวางทางน้ำ
ครับ
ทำให้น้ำฝนที่ตกลงมาเป็นล้านๆลูกบาศก์เมตร ไม่รู้จะไปไหน มันเลยสะสมตัวและเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ ถนนทุกสายกลายสภาพเป็นคลองไปในเวลาไม่กี่ชั่วโมง นี่คือรูปแบบน้ำท่วมเมืองหรือ Urban Flood ที่ระบบป้องกันเดิมไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับมือได้เลยค่ะ
พอจะสรุปภาพรวมของปัจจัยทั้งหมดที่ทำให้เกิดวิกฤตน้ำท่วมหาดใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์นี้ได้แล้วครับ ว่ามันคือการซ้อนทับกันของหลายปัจจัยที่มาบรรจบกันพอดีเป๊ะ
ค่ะ
เริ่มจาก 1. ภูมิประเทศของหาดใหญ่ที่เป็นแอ่งกระทะรับน้ำโดยธรรมชาติอยู่แล้ว 2. มาเจอกับสภาพอากาศสุดขั้วจากลานีญาที่ผนึกกำลังกับมวลอากาศเย็นทำให้เกิดฝนตกหนักเป็นประวัติการณ์
อืม
3. เกิดรูปแบบน้ำท่วมแบบใหม่ ที่มาจากฝนที่ตกหนักกลางเมืองโดยตรง ไม่ใช่น้ำหลากจากต้นน้ำเหมือนในอดีตทำให้ระบบป้องกันเดิมกลายเป็นกับดัก
ใช่ค่ะ
และ 4. ข้อท้าทายด้านการจัดการในภาวะวิกฤต ที่ชี้ให้เห็นว่าการแจ้งเตือนอย่างเดียวไม่พอ แต่ต้องมีแผนเผชิญเหตุเชิงฉากทัศน์ที่ชัดเจน ให้ทั้งประชาชนและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามได้จริง
ถูกต้องค่ะ บทเรียนจากวิกฤตการณ์ครั้งนี้มันบอกเราเสียงดังฟังชัดเลยว่า ชุดความรู้เดิมๆ หรือโครงสร้างพื้นฐานแบบเดิมๆ อาจไม่เพียงพออีกต่อไปสำหรับโลกอนาคตที่สภาพอากาศจะยิ่งทวีความรุนแรงและคาดเดายากมากขึ้น ซึ่งมันก็ทิ้งโจทย์ใหญ่ที่น่าคิดไว้ให้เราทุกคนนะคะ
เป็นโจทย์ว่าอะไรครับ
เป็นคำถามชวนคิดที่ว่า ในเมื่อเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วแบบฝน 300 ปี มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นบ่อยครั้งขึ้น จนอาจจะกลายเป็นฝน 30 ปีในอนาคต
ครับ
และกายภาพของเมืองที่เราสร้างขึ้นเอง ก็สามารถกลายเป็นกับดักกักเก็บน้ำได้ ความท้าทายเร่งด่วนอาจไม่ใช่แค่การจัดการน้ำในคลองอีกต่อไป แต่อาจต้องคิดไปถึงการออกแบบเมืองทั้งระบบใหม่ ให้เป็นเหมือนฟองน้ำที่สามารถอยู่ร่วมกับน้ำในภาวะวิกฤตได้ หน้าตาของเมืองที่พร้อมรับมือกับความจริงใหม่นี้ควรเป็นอย่างไร